สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอโปมาเล่นชาวกับชาว OmletArcade ทุกคนเลยครับกับ Murder Mystery หรือฆาตกรในบ้านครับ หรือให้เรียกว่า Imposter Mystery ครับ <laughs> หากำลังจะเริ่มครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้ยังอยู่ฮาโลวีนเหรอครับ คนสร้าง map เริ่มในเก้าแปด เจ็ด หก หกห้าห้า อีอี อาม อ๋อง อึ่งอึ่งอ่าง ไปไปเออเออ เอ้ยเจอ เจอนักสืบหรือเปล่า ปฏิบัติการฆ่าคน จุกเก่งเหรอเนี่ยฉันไม่ดีแต่ว่าฉันฆ่าได้นะ บอกเลยครับฆาตกรต้องเนียน พี่ดีกว่า หลักฐาน หลักฐานอยู่ไหน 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 ให้เรียกฉาว่าว่า killer อโปดีไหม อยู่ต่อหน้าเลย หลักฐานไม่พอ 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 ไปป่วนอีกสิบสองทางหาทางรอดจากหนูใส่รู้อ๋อไว้ดูทีหลังโอเคมาฆาตกรก่อนสิบสองเมื่อสิบสองทางเดี๋ยวไปดูทีหลัง โอเคตรงนี้ รู้ไหม หลักฐานไม่พอรู้ไหมเป็นไงไม่ต้องมี <laughs> เสียงของไอพีนะครับพีพี ไอช่องยูทูบเบอร์คนที่เล่นกับไอภูมิแล้วก็ไอเจสกิทีวีครับ หลักฐานไม่ต้องมี อ่านักสืบเหลือเหรอนักสืบเหลือเหรอ ปานแบนแดน แบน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  โคตรธรรมดาเอ้ย หรือว่าจะไปอยู่ข้างบนอยู่ไหนเนี่ย สงสัยว่าต้องหายาวนานแน่ๆเลย หายทั่วเลย หายทั่วเลยคิดว่าจะมันซ่อนเนียนเหรอ killer pro คนนี้กำลังจะมาครับ killer pro คนนี้กำลังจะมาครับ คิดว่าจะมาซ่อนเนียนงั้นเหรอ ก็บนนี้เป็นผู้ คนที่ดูค่ะคล้ายๆ spectator คิดว่าจะมาซ่อนเนียนงั้นเหรอ ไหนขอหาหน่อยดิว่าอยู่ไหน อย่ายุ่งกับแฟนผม สวัสดี อย่ายุ่งกับแฟนผมกันเหรอ เดี๋ยวจะไปเคยฆ่าคนที่เหลือหนึ่งคนเลย อยู่ไหน เดี๋ยวพิมพ์อะไรดีกว่า คิดว่าซ่อนแอบเก่งงั้นเหรอ คิดว่าซ่อนแอบเก่งงั้นเหรอ ฆ่าตะฆ่าทุกคน สะใจมาก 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 การนี้สะใจมากจริงๆชาวเบลอาเขตตอนนี้ผมสะใจมากๆเลย สะใจมากๆที่สุด ลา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  อันนี้ยังฮาโลวีนอยู่ครับหัว jack-o'-lantern เคอะไรอ่ะสินค้าเหรอไม่อันนี้ปากกัวอ๋อไอ้นี่ยังปรับปรุงครับ อันนี้ฮาโลวีนไงครับ ว่าต้องรออีกครับเดี๋ยวขอเวลาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา ตานี้จะได้อะไรครับเอ่ยสาม สอง หนึ่ง ได้เวลาตูม สุ่มดวงครับ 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 สุ่มดวงใครโปรครับปรับสามสิบห้าเหรียญ จ่ายมา เดี๋ยวนี้ใครโปร ผมไม่ได้โปรผมชนะแบบ แบบว่าแนบเนียน <laughs> โอเคคนธรรมดาเก็บทองครับ innocent โอเคตรงนี้ เก็บทองผมจะแข่งเก็บทองครับได้สามแล้ว เดี๋ยวนี่อะไรเวกเนตเหรอ เก็บทองมาสามแล้ว ตอนนี้สี่แล้ว ข้างในนี้โหมีคนเก็บไป ผมต้องการหาทองจริงๆครับ อ่าไปตรงนี้ ไอ้นั่นเหรอ ไอ้นั่นน่ะเหรอ impostor ไปเก็บทองดีกว่า เดี๋ยวข้อความอะไรเนี่ย โอเคยินดีต้อนรับสู่ฮาโลวีน ไม่ต้องบอกอีกทุกคนก็รู้ว่าแบบนี้ฮาโลวีนไง ใครโปรโออันนี้รู้รู้แล้วครับ โอเค เก็บทอง ตรงนี้ก็ด้วยอีกครับโอ้ double เลย แบบอันนี้ bug นิดนึงครับเกี่ยวกับทอง ฮะแบบว่ามีคนเก็บแล้วผมมาอีกครับ อะไร อาร์ ไอ พี โลงศพคนตายแล้ว อาร์ ไอ พี เลยเหรอ เดี๋ยวขอดูข้อความก่อนครับ ไอ้ ฆาตกร ดูไม่ทัน spectator ก่อน ไหนขอดูแต่ละคน skin ไอ้นี่ของผม บอกอะไรดี จำ skin ไม่ได้ จำ skin ไม่ได้ จำ skin ไม่ได้ ฆาตกรเย้ชนะ จี จี ไม่ใช่ต้องแบบนี้ดิ จี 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 ชนะแล้ว โอเค ชนะแล้วครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตาหน้าไปเจอกันนะครับ มีประโยคนึงจะมาบอกหลักฐานไม่พอใช่ไหม หนัง โป หนังโปก็ก็มี อยู่นะเนี่ยแต่ละคนไม่ต้องมี ไอ้นี่ไม่เกี่ยวครับหนังโป ในห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ต้องมี จะซ่อนตัวครับ เนี่ย เริ่มเป็นคนธรรมดาก็ต้องซ่อนตัวแต่ไม่ได้ครับ เราแบบนี้มีโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ว่าแอบแล้วจะชนะครับ ไหนตานี้จะได้อะไรครับเอ่ย โอ้ยติดไงแมงมุม ตานี้จะได้อะไรครับ หนึ่งได้เป็น ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตาแรกก็ได้เป็นอยู่แล้วครับฆาตกร impostor โอเคแต่ละคนต้องสงสัย อ่ะนักสืบนักสืบเอ้า นักสืบออกจากเกม บอกเลย ไม่บอก นักสืบออกจากเกม นักสืบออกจากเกม ข่าวด่วนครับ อย่า อย่าบอกว่ามีคนหนึ่งเป็นน่ะ นักสืบออกจากเกมเราต้องเก็บทองฆ่าฆาตกรให้ได้ นักสืบออกจากเกมเราต้องแก้ปัญหาเองเก็บทอง มาตรงนี้ไม่ไม่มีทองเลยแม้แต่ก้อนเดียว เราต้องหากันเองครับ ทองตรงนี้ไม่ ตายแล้ว เอเธอร์อิเทอร์ทีวี ดีดีกว่า รายการหน้าตาคนไม่ดีก็ดูได้นะครับเอ้ย คนที่มีชื่อ สักคนหนึ่ง คนที่มีชื่อสตีฟ สตีฟสอบเป็น สักคนหนึ่ง เพราะว่าฆาตกรมีอยู่หนึ่งคน มา spectator ดูกันก่อนครับ สักคนหนึ่ง คนชื่อสตีฟนะครับบอกไว้หนึ่งอย่าง คนที่มีชื่อสตีฟ คนที่มีชื่อสตีฟ ไอ้พวกโง่ได้ยินไหมคนที่มีชื่อสตีฟอ่ะ โอเค spectator จบเมื่อไหร่เราค่อยนี่ครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าคนที่มีชื่อสตีฟ ไอ้ผมต้องรออีกนานแค่ไหน งานง่าย ผมรอวนไปวิ่งไปอยู่ครับ พิมพ์อะไรแป๊บหนึ่ง ตำรวจอยู่ข้างประชาชน พิมพ์อะไรแบบนี้ดีกว่าสิบสองทามตำรวจอยู่ข้างประชาชน มอนสิบสองทามบอกอย่างนี้ครับไอตอนมา มาครับอะไรนะ เกมโชว์ครับ มาครับเกมโชว์ครับม่อนได้บอกแบบนี้ เกม สิบสองครับตำรวจอยู่ข้างประชาชน ฆาตกรอยู่ข้างประชาชน ฆาตกรอยู่ข้างประชาชนครับ ฆาตกรอยู่ข้างประชาชนนั่นไงครับ เมื่อไหร่จะถึงจุดจบสักที โอเคมีคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งตรงนู้นแหละ ทำไมเออเจอคนหนึ่งไม่สองคนนั้นอยู่ตรงนู้น หนึ่งสองสามสี่ผมเจอสี่คนแล้ว แปลว่าฆาตกร เอ เอฟ เค หรือเปล่า ตำรวจอยู่ข้างประชาชน ตำรวจอยู่ข้างประชาชน ฆาตกรอยู่ข้างประชาชน โอเคฆาตกรอยู่ข้างประชาชน อันนี้ผมต้องรอไปเรื่อยๆครับว่าจบจบเกมเมื่อไหร่ครับ ผมว่าจะรอให้มันจบเกมเลยหรือเปล่าครับ เมื่อได้ถึงตอนนี้ทักที ตำรวจอยู่ข้างประชาชน ฆาตกรอยู่ข้างประชาชน ไปไปแบบป่วนมั่วๆเลยครับ ว่านี้ผมต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สามคน เดี๋ยวไปตัดตอนท้ายดีกว่าครับ ตอนนี้เหลือสองคนครับดูแล้ว อาฆาตกรอยู่ตรงนั้น แล้วไอ้คนนั้นไปอยู่ที่เดิมเหรอ เอ เอฟ เค หรือไง เอาแล้วหายไปไหน แต่ว่าคนหนึ่งน่าจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่าครับ แล้วคนบริสุทธิ์อยู่ไหน อ้าว ไม่เจอ นี่ไงคนนี้ เค เอฟ เค อ๋อไม่ได้ เอ เอฟ เค ครับ เดี๋ยวค่อยแชท ไม่แชทครับ เดี๋ยวจบเกมนี้เมื่อไหร่แบบว่า บอกเลยครับว่า ผมจะออกจากเกมครับถ้าเกิดจบคลิปนี้ครับ ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งคนหนึ่งได้จะออกแล้วครับ ถ้าเกิดหมดเวลานี่ฆาต คนบริสุทธิ์ก็ชนะ เออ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 อ้าว ได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะผมอยากรู้ ขึ้นมาได้ไง ผมอยากรู้ ฆาตกรฆ่าคนไปแล้วเยอะมาก ตำรวจอยู่ข้างประชาชน ตำรวจอยู่ข้างประชาชน ฆาตกรอยู่ข้างประชาชน ตำรวจไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตำรวจไม่ได้ช่วยอะไรเลย บอกแบบนี้ดีกว่า อ้าวบอกเลยครับว่าคนนั้นก็รอด สงสัยนี้ต้องรออีกนิดนึงครับ อยู่ต้องรออีกเยอะเลยครับ โอเค ตอนนี้ Imposter กับ crewmate กำลังจะ โอ้หนีแล้วครับ จังหวะนี้หนี หนีครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ามีคนนึงเข้ามาได้ไง มีหนึ่งคนโปรหรือเปล่า มีหนึ่งคนโปรหรือเปล่า เหลือสามแต่ทำไมเหลือสอง เหลือสามในแมป ทำไมเหลือสอง ตรงควบคุม ผมว่างงๆอยู่นะ เมื่อกี้ครับ ว่าเอ๊ะคนนี้เข้ามาได้ไง งั้นตัดคลิปเลยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย